สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 12 กันยายน 2565 อยู่กับเรา 3 คนครับ ผมขวัญละมาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ปีเตอร์โบ๊ทเจาะลึกเชลซีครับ
โค้ชแอคทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
ครับมาติดตามเรื่องราวของฟุตบอลต่างประเทศนะครับ วันนี้ถึงคิวผมแล้วเหรอ
ถึงแล้ว
ต้องใช้คำนี้นะครับ แต่ต้องให้เขาจริงๆ เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันคือโดยปกติเนี่ยวันจันทร์เราจะต้องทำประเด็นร้อน
อืม
หรือว่าควันหลงจากเกมพรีเมียร์ลีกแต่เนื่องด้วยนะครับมีการเลื่อนการแข่งขันออกไป
ครับ อืม
นะแต่ว่าลีกอื่นเนี่ยก็ยังคงเตะกันตามปกติ แล้วก็ช่วง สัปดาห์นี้เนี่ยสเปนนะคู่ใหญ่เนี่ยมาเตะเร็วด้วย
อืม
นะครับอย่างบาร์ซ่าวันเสาร์เนี่ยก็เตะ 5 ทุ่มครึ่ง
อืม
มาดริดเนี่ยเตะทุ่มหนึ่งนะครับแล้วก็มันมีจุดโฟกัสคืออย่างหนึ่งแฟนๆให้ความสนใจ หลายคนบอกว่าอยากดูเลวานดอฟสกี้ เพราะว่าย้ายจากบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยมาอยู่บาร์ซ่าแต่ที่ผ่านมาเนี่ยคือเตะดึกนะเตะตี
อืม
2ตี 3ดูไม่ไหว แต่เชื่อว่าเกมนัดนี้เนี่ยหลายคนอาจจะได้ดูผ่านตามาบ้างนะเลวานไม่ได้สตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับแต่ว่าลงเป็นสำรองทำประตูได้
อืม
วันนี้เนี่ยเราก็เลยขอพูดถึงเรื่องนี้หน่อยมาเจาะความโหดของเลวานกัน
คุณไม่ต้องไปกังวลเรื่องจะเป็นเจิมประเด็นฮาแลนด์เราก็เจิมไปมันยังยิงเลย
<laughs> ถูกต้องนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อหาจากสื่อนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยต้องขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนครับเริ่มจากน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างมากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬาจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนครับ
เออ ครับ
ให้โค้ชแอคเติมความสดชื่นก่อนนี่เปิดขวดใหม่เลย
ขอคำว่าเลยวันดูสกี
เลยวันดูสกี
สุดยอดจริงๆ
<laughs> นะครับแล้วก็อย่าลืมครับ KBank จากธนาคารกสิกรไทยด้วยบริการทุกระดับประทับใจครับอย่าลืมโหลดแอป K Plus มาใช้งานกันได้นะครับ
ครับ
อ่ะเรามาเริ่มไปเช็คฟอร์มกันก่อนนะ
อืม
หลายคนได้ตามบาร์เซโลนาก็อาจจะรู้ตัวเลขอยู่แล้วแต่ว่าถ้าบางคนไม่ได้ตามไม่รู้นะว่าเลวานยิงไปเท่าไหร่แล้วนะครับเช็คฟอร์มกันหน่อยเลวานดอฟสกี้ถือว่าเริ่มต้นซีซั่นใหม่กับทาง บาร์เซโลนา6เกมทุกรายการ
บาซ่า
สตาร์ทแค่6เกมเนี่ยก็เป็นทั้งดาวซัลโวของลาลิก้าสเปนแล้วก็ดาวซัลโวยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วด้วย
อืม
ครับผม
นะครับ แบ่งเป็นในลาลิก้าสเปนเนี่ยครับยิงตอนนี้อย่างที่เห็นในภาพครับ6ประตูจาก5เกมแล้วเหมือนมีนัดหนึ่งเป็นตัวสำรองด้วยนะฮะ
ก็คือนัดล่าสุด
ใช่ ลงมายังแบบโอ้โหพยายามเกือกกายตัวเองเข้าไปชาร์จถึงบอลก่อนลูกนั้น
ใช่คือ
สัญชาตญาณล้วนๆ
เลวานเนี่ยนัดล่าสุดคือเจอกาดิสยิง1จริงๆอีกลูกหนึ่งเนี่ยจะยิงเองก็ได้
แต่จ่ายใช่ไหม
เลือกจ่ายให้กับฟาติ
ก็ถือว่ามีความ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
อืม
ในลูกที่แบบควรจ่ายก็จ่าย
ครับ
นะฮะ แชมเปี้ยนลีกนะครับนำอยู่ที่ 3 ประตูกับจาก 1 เกมนี่ก็เป็นดาวซัลโวเหมือนกันนะครับแล้วก็หากนับรวมทุกรายการเนี่ยตอนนี้กดไป
อ่ะ
9 ประตู จาก 6 เกมเท่านั้นนะเรียกได้ว่าฟอร์มเนี่ยน้องๆฮาแลนด์แบบไล่กันมาเลยนะฮะแถม
อืม
ยังยิงมา 5 นัดติดแล้วด้วย
อืม
นะหากดูตำแหน่งการยิงจะเห็นว่าครบเครื่องมากๆมีอีกภาพหนึ่งไหม เดี๋ยวให้ทีมงานเปิดไล่มานี่จะเห็นว่าเขายิงได้หลายรูปแบบนะ
อืม
เลวานดอฟสกี้เนี่ย
ครับมีทั้งเข้าชาร์จข้างในนะแล้วก็จริงๆอ่ะอันเนี้ยเป็นของเกมลีก
ใช่ ใช่
นะครับมีโอกาสยิงเนี่ย19 ครั้ง นะยิงตรงกรอบ 13 ได้มา 6 ประตู
ใช่
โอ้ย โคตรคมเลยนะเพราะว่าถ้าเราดูเป็นค่าเฉลี่ยเนี่ยนั่นหมายความว่า
คม
โอกาสยิงทุกๆ3ครั้งโดยประมาณนะ3ครั้งนิดๆจะได้1ประตู
ใช
ยิงตรงกรอบทุกๆ2ครั้งนิดๆได้1ประตู
่
แล้วก็ถ้าดูในแชมเปี้ยนลีกอันนี้คือเป็นพรีเมียร์ลีกเนาะในลาลิก้าสเปนเนาะแต่ถ้าในแชมเปี้ยนลีกอ่ะจะเห็นว่ามียิงนอกกรอบด้วย
ครับ อ่า
คือแกครบเครื่องแกยิงได้ทุกระยะนะ
ใช่
แกโหดจริงนะฮะอ่ะทีนี้เท่านั้นยังไม่พอครับคือถ้าเรารวมแล้วการยิงประตูเนี่ยเขายิงไปเท่าไหร่นะ9 แอสซิสต์อีก2รวมแล้วการมีส่วนร่วมประตูเขาเนี่ย11
อืม
ลูกไปแล้ว
ครับ
ทีมงานขึ้นภาพต่อไปมาฮะ นี่9บวก2เป็น 11 ในส่วนร่วมของการส่วนร่วมมีประตูซึ่งถือว่าเป็นอันดับ3ร่วมของยุโรปนะ
อือหือ
อ่
ฮะ
ครับ
า
เท่ากับเมสซี่ครับดูภาพต่อไป เมสซี่นี่บางคนอาจจะไม่ได้ตามแต่จริงๆปีนี้เขาใส่แอสซิสต์นะ4 ประตูกับ7แอสซิสต์ในทุกรายการ
แต่ว่าลงเล่นไป 9 นัดนะ
ใช่นะเป็นสายแอสซิสต์ส่วน อันดับ2เออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์ครับคนนี้ยิงเยอะแต่แอสซิสต์1ก็เลยเป็น12บวก1เป็น
อืม ครับ
อืม
13นะครับจาก7เกมคนนี้ก็โหดมากนะฮะปีศาจฮาแลนด์เราเคยเจาะไปแล้วแต่ก็
อืม
มนดำเจาะของเราทำอะไรไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
นะฮะ อันดับหนึ่งอาจจะเซอร์ไพรส์หลายคน้
โอ
นะฮะ เนย์มาร์ฮะทำท่านี้เลยครับ9เกม10ประตู7แอสซิสต์ปีนี้ฟอร์มแรงแบบเงียบๆแบบคนไม่ค่อยสนใจ
ถือว่า ออกสตาร์ทดีมาก
ขออย่างเดียวอย่าเจ็บ
ครับ ใช่ อันนี้ก็คือ point สำคัญ
นั่นแหละฮะ
อืมนะครับ
นะครับก็ของเลวานจริงๆถามว่าแฟนๆบาร์ซ่ารู้สึกเซอร์ไพรส์ไหมคือตอนแรกเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะยิงได้ขนาดนี้เพราะว่ายังกังวลในเรื่องของตัวปั้นเกมอยู่
ครับ
นะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแตกต่างกับสมัยตอนอยู่กับบาเยิร์น
ตอนแรกกังวล
ใช่แต่ว่าพอตัวเลขมันออกมาขนาดนี้มันก็ถือว่าน่าพอใจ
ไม่ต้องกังวลแล้วทุกคนพร้อมที่จะปั้นลูกพี่
ครับ
อืม
ทีนี้ครับมาดูเหตุผลกันหน่อยดีกว่าว่าทำไมเลวานดอฟสกี้ถึงระเบิดฟอร์มได้เร็วขนาดนี้นะครับเอาเรื่องแรกก่อนเลยเขาเน้นไปที่เรื่องการปรับตัวเลวานดอฟสกี้เป็นกองหน้าระดับ World Class นะครับทำให้ไม่ต้องใช้เวลานาน การที่เลวานดอฟสกี้เนี่ยระเบิดฟอร์มแบบนี้ไม่แปลกครับเพราะเขาคือดาวยิงระดับโลกพิสูจน์ตัวเองมาหลายปีแล้วแม้ก่อนหน้านี้จะอยู่กับบาเยิร์นมานานจนคนสงสัยว่าเฮ้ยย้ายลีกครั้งนี้
อืม
จะทำได้ดีเหมือนเดิมหรือเปล่าแต่สุดท้ายทำได้ เอริกกาเซียนะครับกองหลังของบาร์ซ่าเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์พิเศษกับทางสื่อ RAC1 สื่อสเปนนะบอกว่าการมาของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้เนี่ยทำให้ผมประหลาดใจมากทั้งสิ่งที่เขาพูดในสนามและการที่เขาช่วยเหลือทีมในด้านต่างๆผู้เล่นระดับเลวันดอฟสกี้สามารถปรับตัวได้กับทุกที่แน่นอนว่านี่คือบาร์เซโลนาเมื่อเขามาและทำประตูได้นั่นคือสิ่งยืนยันว่าเขาเป็นกองหน้าที่น่าทึ่ง
อืม
อืม
กาเซียยังบอกด้วยนะครับว่าเลวานมีความสามารถพิเศษในการทำประตูเท่านั้นไม่พอดูลูกที่จ่ายตอกส้นให้เปดรี้สิเขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่สร้างความแตกต่างได้ไม่ใช่จะยิงอย่างเดียวประสิทธิภาพของเลวันดอฟสกี้สูงมากเรียกว่าเป็นระดับเดียวกับลุยส์ซัวเรสเลยก็ว่าได้
อืม อืม
อืม
คือเข้าใจในมุมกาเซียทำไมเขาถึงพูดว่าถ้าเกิดคุณมาบาร์ซ่าแล้วคุณยิงประตูได้ในแบบนี้เนี่ยนั่นหมายความว่าคุณเป็นกองหน้าที่น่าทึ่งเพราะว่าลองไปดูในอดีตเนี่ยกองหน้าที่ย้ายมาอยู่กับบาร์ซ่าหลายคนนะ
ดับนะ
ที่มาแล้วดับ
อืม
มาแล้ว
โดนความกดดันโดนนู่นนี่นั่น
ใช่เยอะนะครับแต่คนที่แบบเหมือนกับstanding ovation ขึ้นมาแบบโดดเด่นขึ้นมาจริงๆอ่ะ
ซัวเรสเอโต้ผมให้พวกนี้
ใช่ มันก็จะมีอยู่แค่ คือเราจะจัด tier ไว้อยู่ในระดับเดียวกันเลยพวกศูนย์หน้าพวกนั้น
หรือถ้าเกิดเป็นยุคเก่าๆเขาจะเป็นพวกแพทริกไคลเวิร์ตอะไรพวกเนี้ย
ใช่
อ่า
แต่ส่วนใหญ่บาร์ซ่ามันจะไปดังพวกหน้าต่ำไง
ใช่
ใช
เมส
ใช่
่
ซี่ ริวัลโดพวกนี้
ใช่
อ่า
พวกนี้นะครับอ่ะอันนี้ก็คือเรื่องของการปรับตัวจริงๆเนี่ยชาบีเคยพูดเอาไว้ว่าเขาไม่ได้รู้สึกทึ่งอะไรกับจำนวนประตูนะเพราะเขาเชื่ออยู่แล้ว
อ่า อืม
ว่าเดี๋ยวมาเนี่ยต้องยิงคือเกมนัดแรกของซีซั่นเนี่ยมันมีเสียงวิจารณ์อยู่บ้างก็คือนัดที่เสมอกับราโย
อืม อ่า
0-0
ผมเชื่อเขาเสมอนะ
อืม
โอเคคนอาจจะชอบไปแซวบอกว่าอยู่บาเยิร์นเลยยิงเยอะแต่ว่า
เหมือนฮาแลนด์เลย
แต่
อืม
ใช่ปะ
สิ่งที่ผมกำลังจะสื่อคือเวลาเจอในแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยมันเจอใครมันก็ยิงหมด
ใช
ใช่
เจ่อพวกทีมใหญ่ทีมอื่นนอกเยอรมันมันก็ยิงหมดผมเลยไม่ได้สงสัยอะไรในตัวเลวานอยู่แล้ว
คือคนชอบไปแซวบุนเดสไง
อืม
ว่าเอ้ยบาเยิร์นกับดอร์ทมุนด์มันก็ยิงกันอยู่2ทีมแต่จริงๆถ้าสังเกตดีเวลาเป็นแชมเปี้ยนลีกอะแต่ก่อนฮาแลนด์ก็ยิงในแชมเปี้ยนลีก
อืม
อืม
เลวานก็ยิงในแชมเปี้ยนลีกเป็นดาวซัลโวก็บ่อยคือ
ครับ
มันพิสูจน์อยู่แล้วว่ายิงได้ทั้งสองทุกที่อะนะฮะ
ใช่
ถูกต้องครับทีนี้ข้อต่อมาครับก็คือเรื่องของตัว ปั้นเลวาน
อ่า
ที่เราเป็นกังวลกันนะครับแฟนๆบาร์ซ่าเอาไปเปรียบเทียบตอนอยู่กับบาเยิร์นเนี่ยโอ้โหมีโทมัสมุลเลอร์นะที่ปีที่แล้วโอ้โห
อืม
assist แบบถล่มทลายหรือแม้กระทั่งปีกตัวเปิดตัวป้อนนะอย่างพวกแซดนาบี้นะคิงลิสโกมันพวกนี้นะครับโจชัวคิมมิชแต่ว่าพอมาบาร์ซ่าเนี่ยมันก็เป็นขุมกำลังที่แตกต่างกันแต่ปรากฏว่าไปไปมามานี่เลวานก็เรียกได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญ
อืม อืม
อืม
นะของทีมเลยก็ว่าได้นะครับเป็นคนที่มีความครบเครื่องอยู่แล้วนะสภาพแวดล้อมเนี่ยเหมือนกับชาบีก็พยายามสร้างให้นักเตะคนอื่นเนี่ยปรับเข้าหาเลวาน
อ่า
นะให้เขาเนี่ยเป็นศูนย์กลาง9ประตูที่เลวานทำได้นะครับนับรวมทุกรายการเนี่ยมาจากการแอสซิสต์
ครับ
เบอร์หนึ่งตอนนี้เลยนะที่ผมว่าน่าจะเข้าไปนั่งอยู่ในใจของเลวานแล้ว
เดมเบเล่
นั่นก็คืออุสมานเดมเบเล่ที่ต้องบอกว่าฟอร์มในฤดูกาลนี้นี่ เป็นตัวหลักที่บาร์ซ่าขาดไม่ได้
ครับ
นะครับเป็นตัวที่สร้างความแตกต่างจริงๆเดมเบเล่เนี่ยแอสซิสต์ให้เลวานไป2ลูกแล้วจนถึงตอนนี้นะครับที่เหลือเนี่ยมาจากราฟินญาฟาติเฟรันตอเรสชูสกุนเดเซจิโรเบโตอเลฮันโดเบลเดนะครับจะเห็นว่า
หลากตำแหน่ง
หลากหลายนะคือมันไม่ได้หมายความว่าปีกแอสซิสต์กองหน้าอย่างเดียวดูจาก
อ่า
list รายชื่อมีปีกมีกองหลัง
อ่านี่
มีแบ็คขวามีแบ็คซ้าย
อืม
คือมาครบหมดเลยอันนี้แหละคือสิ่งที่เรากำลังพยายามบอกว่าทุกคนเนี่ยพยายามเล่นให้เลวานนะเป็นตัวจบจริงๆนะครับเหมือนกับก็พยายามหาพื้น
อืม
ส่งบอลให้ในทุกๆจังหวะที่มีโอกาส
จริงๆถูกต้องนะผมว่าหมายถึงว่าถูกต้องแล้วที่บาร์ซ่าเลือกสร้างทีมในแนวทางปั้นเลวานแบบนี้
อืม
คุณมีกองหน้าระดับเลวานอ่ะคุณจะไปเล่นแบบว่าความ ให้ความสำคัญกระจายทั่วสนามอ่ะอย่างเดียวมันก็ใช้ความสามารถของเลวานได้ไม่เต็มที่ไงแต่คุณสร้างเลวาน
อืม
all for one สร้างทีมให้ดีสร้างโอกาสให้ได้เดี๋ยวเลวานเขาจัดให้เองเหมือนกับที่เขาทำกับบาเยิร์นมาตลอด
อืม
โดยส่วนตัว ผมไม่ได้กังวลนะว่าบาร์ซ่าจะไม่มีตัวสร้างเพราะว่าอย่างฤดูกาลที่แล้วโอบาเมยองย้ายจากอาร์เซนอลไปอยู่บาร์
อืม อืม
โอ้ยังยิงได้เยอะเลยนะ
เซโลนา ไอ้ยิงได้เยอะไม่เท่าไหร่ต้องไปดูวิธีการยิงแต่ละลูกมันมีปีกเปิดให้หม่งเน้นๆเพียบเดมเบเล่เนี่ย
อืม
อ่า
แม่ง cross ให้โอบาเมยองอย่างเยอะเลย
อืม
อ่า
ผมเลยไม่ได้กังวลว่าเลวานจะยิงไม่ได้เพราะเดมเบเล่นี่คือโอ้โหคือเอาง่ายๆดูบาร์ซ่าเล่นและดูทีมรักผมเชลซีเล่นน่ะ
<laughs>
อืม
แฟนเชลซีทุกคนปวดหัวหมดกับการที่ตัวทำเกมไม่ค่อยป้อนกองหน้า
อืมสร้างโอกาสไม่ได้
พวกกองหน้าแต่ละคนในหลายๆยุคที่ผ่านมามันเลยไม่ค่อยยิงไงส่วนใหญ่ปีกเชลซีจะเป็นแบบปีกตัวยิงเองแต่ของบาร์ซ่าเนี่ยเลวานเนี่ยมาใช่ไหมคุณมีเดมเบเล่มันก็เปิด
อืม อืม
ราฟินญาเนี่ยแฟนพรีเมียร์ลีกดูสมัยอยู่ลีดส์มาอยู่แล้ว
ชอบยิงเองส่วนใหญ่
มันก็ชอบยิงแต่มันก็เปิดสร้างโอกาสดีด้วยเพียงแต่
อ่า
อืม
ตอนอยู่กับลีดส์น่ะมันไม่มีตัวจบคมๆ
ตัวจบไม่ดี อ่า
ใช่ไหมมันไม่มีตัวจบคมๆผมดูเล่นกับบาร์เซโลนาเนี่ย อย่างเช่นถ้าเกิดราฟินญามันได้อยู่เป็นปีกขวาใช่ไหมเวลามันเลี้ยงตัดเข้ามาข้างในอ่ะมันไม่ได้บ้ายิงอย่างเดียว
อืม เปิดเข้ากลาง
บางทีมันเปิดแบบแรงๆเลยนะเปิดไปเสาไกลเพราะรู้ว่ามีกองหน้าระดับเลวานอยู่ผมเลยคิดว่าตัวปั้นเกมของบาร์ซ่ามีเพียงพอแล้วเอาจริงๆเนี่ยโอเคเลวานยิงเยอะขนาดนี้แต่ถ้าเกิดสมมติบางนัดถ้าเลวานลงไม่ได้หย่อนเมมฟิสเตอร์ปายมา
<laughs> เออ อืม อืม
เดอปายอาจจะไม่ได้ยิงเท่าเลวานแต่ผมว่าก็จะมีโอกาสยิงอยู่เรื่อยๆบาร์ซ่ามีตัวทำเกมที่ดีอยู่
อืม ใช่เพราะว่าถ้าดูจากสถิติที่สื่อบอกเนี่ยค่าเฉลี่ยในการสร้างสรรค์โอกาสของบาร์ซ่านะครับจะอยู่ที่ประมาณ 18-20 ครั้งต่อเกม
อืม
นะคือแต่ก่อนเนี่ยในยุคที่ผลงานมันดาวลงไปอ่ะมันสร้างสรรค์ได้นะโอกาสยังมีอยู่แต่
แต่ตัวจบ
ตัวจบไม่มีก็ลองนึกภาพดูแต่ก่อนเป็นอย่างลุคเดยองนะอย่างเมมฟิสเดอปายที่เล่นกันอยู่เท่านี้นะครับดีหน่อยตอนที่มีโอบาเมยองเข้ามา
อืม ใช่
อันนั้นก็ฟอร์มก็เริ่มกลับคืนมาแล้วแต่นี่ก็เปลี่ยนโฉมมาด้วยการเพิ่มระดับเป็นเลวานดอฟสกี้
อืม
ถ้าบาร์ซ่าเพิ่มตัวแทง key pass สาย killer pass ตรงกลางสวยๆเพิ่มมาอีกนะ
เนี่ยคือเหตุผลทำไมเขาถึงอยากได้แบร์นาโดซิวา
เออ
แต่มันไม่ได้ไงมันทำไม่ได้
ถ้าได้มานี่คือแบบมันครบนะปีกเปิดได้ตรงกลางส่งได้ไง
ใช่
เดอะบอยไปเลย ซื้อเรือบอยไหม
เพราะทุกวันนี้น้องเปรดี้ก็เล่นดีแต่เปรดี้มันเป็นสไตล์ครองบอลเหนียว
ใช่มันยังขาดเรื่องของการ
ใช่ไหม
key pass อยู่
ใช่ใช่
นะอย่างเดยองก็เป็นสายครองบอล
ถูก
แล้วกาบี้อ่ะกาบี้จ่าย key pass ได้ไหม
นะ กาบี้เป็นตัวขยันนะเป็นตัว
ตัวขยัน
และไล่ pressing นะครับส่วนบุสเกตเนี่ยจริงๆอ่ะเป็นคนที่น่าสนใจนะแต่ก็ด้วยอายุของเขา
ใช้คำว่าตรงกลางเนี่ยมีตัวเชื่อมเกมที่ดีมากแต่แค่ยังขาด
ใช่
playmaker อยู่ซึ่งจริงๆก็ชาบีก็เห็นแต่ว่าอาจจะต้องรอซัมเมอร์ถัดไป
ถูกต้อง ใช่
ครับ
ครับ
นะ อ่ะทีนี้เรามาดูกันที่หัวข้อต่อมานะครับที่เกี่ยวกับการวิเคราะห์กันต่อเนี่ย ทีนี้โอกาสลุ้นดาวซันโวในลาลิก้าสเปนกับแชมเปี้ยนลีกถือว่า
อืมอืม
พอเริ่มต้นสวยแล้วมีโอกาสที่จะได้นะ
อืม
ครับ
เรามาลองดูกันหน่อยไหมว่าจำนวนตัวเลขเทียบกับคนอื่นตอนนี้เขามีโอกาสที่ยึดดาวซันโวได้แค่ไหนเริ่มที่ลาลิก้าสเปนก่อนนะครับก็ยิงให้บาร์ซ่าไป6ลูกอย่างที่เราทราบกัน
ครับผม อืม
ตามมาด้วยยาโกอัสปาร์ของเซลตาบิโก้ก็ยังคงร้อนแรงในทุกๆปีนะอัสปาร์อายุก็30กว่าแล้วเหมือนกัน
อืม ครับ
นะครับมีวินซิอุสจูเนียร์นะครับ4ลูกนะครับ
มีเอเกเซียส
อิเกเซียสมี เมอริกี้ของมายอร์กาพวกนี้ที่3ลูกแล้วเบนเซม่าเนี่ยก็3จริงๆเบนเซม่าเนี่ยบังเอิญมาเจ็บอีกก็เลยน่าจะโดนฉีกไปนิดนึงนะ
โมเลกี้ ใช่ คือตอนนี้นับรวมเกมล่าสุดด้วยสังเกตเห็นอย่างหนึ่งไหมครับว่าบาร์ซ่ากับมาดริดเนี่ยยิงประตูเท่ากัน ในสโมสรเนี่ยคือยิงรวมกันคือ15 ลูก
15
นะของบาร์ซ่าเนี่ย15 มาจากเลวาน 6 ก็คือเกือบครึ่งหนึ่งแต่ว่ากับของมาดริดเนี่ยนะปีนี้เขาจะได้ตัวยิงเข้ามาเพิ่มหลายคนอย่างวินิซิอุสนะฟอร์มก็สืบเนื่องมาจากซีซั่นก่อนเลย
เกือบครึ่ง
อืม
นะครับฟอร์มดีต่อเนื่องเบนเซม่าคืออย่างที่บอกเจ็บไปแล้วพักเนี่ยประมาณ3สัปดาห์ผมว่าตรงจุดนี้มัน
อืม
เสียเปรียบเลยนะแบบ
ก็ค่อนข้างเสียเปรียบเล็กน้อยนะเพราะว่าถ้าให้นับจำนวนเกมอาจจะหายไปสักประมาณ3นัด นะครับแล้วก็อย่างคนอื่นๆที่ยิงตามมาเนี่ยอย่างยาโกอัสปาร์เนี่ยปีนี้น่าจับตามองเพราะว่าก็เหมือนเป็นหัวใจสำคัญของเซลตาบิโก้แต่ว่าเดี๋ยวในระยะยาวเนี่ย
อืมอืมอืม
พวกกลุ่มนักเตะเหล่านี้มันจะค่อยๆค่อยๆ drop ค่อยๆ down ลงไปนะครับตามความสม่ำเสมอของทีม
ครับ
นะมันก็จะเหลือตัวเลือกจริงๆเนี่ยที่ไปแข่งกันนะผมว่าก็ยัง มีในความรู้สึกผมนะน่าจะประมาณ 3-4 คน
ผมว่าเดี๋ยวเบนเซม่าก็ขึ้นมา
ใช่
รอหายเจ็บ
เบนเซม่าหรือแม้กระทั่งวินิซิอุสเนี่ย
อืม
ผมอยากจะให้จับตามองนะปีนี้ถึงขนาดมีโอกาสลุ้นปิชิเชียวหรือว่าดาวซันโวลาลิก้าเลย
อาจจะแบบขึ้นไปไม่ห่างเลวานเยอะแต่ผมว่า
อืม
ใช่
เลวานยังได้เปรียบที่ดูจากวิธีการเล่นแล้วเลวานมันคือตัวจบแท้ๆแต่
อืม
อืมอืม
อย่างวินิซิอุสจูเนียร์เนี่ยมันก็ยังต้องมีความเป็นปีกอะมันก็จะเสียเปรียบตรงนี้ด้วย
ใช่
นะ
ครับผม
อันนี้ก็คือในรายการลาลิก้าสเปนก็ถือว่าค่อนข้างได้เปรียบเลยนะแต่ส่วนแชมเปี้ยนลีกเนี่ยจริงๆมันแค่นัดเดียวผมว่ามันยังมีพลิกแพลงได้แต่ว่าไอ้นัดเดียวที่ว่าลองมาดูซิว่าใครยิงไปเท่าไหร่แล้วบ้าง
อืม อืม
นะครับมีเลวานดอฟสกี้3ลูกนี่ครับอันดับ1 นะแล้วก็นัดแรกของริชาลีซงกับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี้ก็2ลูกไปแล้วเท่ากับ
อืม อืม
ครับ
พวกฮาแลนด์ซิลินสกี้ เอ็มบัปเป้นะครับแล้วก็ชิเวตนะฮะของชักต้าแล้วก็มีหลุยส์ดิอาร์ต1ลูกซาเน่1ลูกลอยส์1ลูกเกเรโร่1ลูกจริงๆ1ลูกน่าจะมีอีกหลายคนมากกว่านี้
อืม เยอะๆนะครับแต่ว่าในแชมเปี้ยนส์ลีกผมว่ายังตัดสินอะไรไม่ได้เพราะว่าบาร์ซ่าเนี่ยเจอกับวิกตอเรียพิลเซน
อืม
อืม
ที่ว่ากันตามตรงก็เป็นทีมที่แบบค่อนข้างรองกว่า
อืม
เลวานก็ไปซัดแฮตทริกได้ในเกมนั้นนะครับเดี๋ยวบทพิสูจน์มันมาแล้วนัดต่อไปเจอบาเยิร์นแล้วเดี๋ยวเจออินเตอร์มิลาน
ต้องสม่ำเสมอไม่พอและต้องเข้ารอบให้ลึกที่สุดด้วย
ถูกต้อง
ซึ่งเอาจริงๆฮาแลนด์เนี่ย ด้วยความที่เป็นเต็งเนี่ย <laughs> มีโอกาสแบบแมนซิตี้มีโอกาสจะเข้ารอบลึกๆอ่ะ
ใช่แต่ผมยังไม่อยากให้ไปตัดคนที่เป็นชื่อเดิมอย่างเมสซี่ หรือว่าอย่างเนย์มาร์
เอ็มบัปเป้
อืม
เอ็มบัปเป้เนี่ยผมว่าลุ้นเต็มตัวอยู่แล้วเพราะว่า
อืม
พี่ใหญ่สองคนเนี่ยคือพร้อมปั้นนะ
ต้องปั้น
เมสซี่เนย์มาร์คือเขาพร้อมปั้นเอ็มบัปเป้อยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ย
อืม
UCL อาจจะต้อง ให้ผ่านประมาณสัก 4-5 นัดของรอบแบ่งกลุ่มไปก่อน
อืม
ถึงจะเห็นภาพชัดว่าใครที่จะขึ้นมาเบียดดาวซันโวได้
เอาจริงๆผมว่าต้องรอจนถึงรอบน็อกเอาท์เลยนะ
ใช่
ก่อนจะเห็นภาพชัดทีนี้ครับไอ้พวกรางวัลดาวซันโวเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เฉพาะของแต่ละลีกของ UCL มันมีดาวซันโวยุโรปด้วย
อืม
นะครับซึ่งมาดูกันหน่อยดีกว่าว่าถ้าเกิดเทียบแบบดาวซันโวยุโรปดูกับลีก top five หลักของยุโรปเนี่ยเลวานมีลุ้นแค่ไหนนะครับซึ่งดาวซันโวยุโรปหรือว่ารองเท้าทองคำเนี่ยเขาไม่นับพวกรายการบอลถ้วยนะเขานับเฉพาะบอลลีกอย่างเดียวตอนนี้เออร์ลิงเบราท์ฮาแลนด์นำเป็นดาวซันโวอยู่ครับ10ประตูตามมาด้วยเนย์มาร์8เอ็มบัปเป้7แล้วก็เลวานเนี่ยยิง6เท่ากับมาโกอัลนาโตวิชแล้วก็อเล็ก
อืมในลีกอย่างเดียว
เออ
ซานดรามิโตรวิชนะครับซึ่งก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่เยอะอยู่ แล้วก็จุดที่น่าสนใจก็คือให้ดูตรง contribution นะครับก็คือ ทีมเนี่ยยิงได้กี่ประตูและนักเตะคนนั้นน่ะยิงเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของประตูทั้งหมดในทีม
อ่า
อืม
ฮาแลนด์เนี่ยยิงไป10ซิตี้ยิงไป20ลูกใช่ไหมครับเท่ากับว่าฮาแลนด์ยิงไป 50% เลยนะ
โอ้โห
โอ้โห
ครับของเลวานนี่ก็เยอะใช่ย่อยนะครับเลวานเนี่ยตีเป็น 40% แต่คนที่
ครับ
peak จนไม่รู้จะ peak ยังไงคือ มาโกอัลนาโตวิชนะครับไปอยู่กับโบโลญญาทั้งทีมยิงได้7ลูกแกยิงไป6 รอบไป 86%
อืม นี่คือพวกที่แบบ ค่า contribution อันข้างหลังเนี่ยเกิน 40-50% ขึ้นอ่ะมันชัดเจนว่าทีมมีสไตล์เล่นปั้นกองหน้าจริงๆ
ใช่
ถูกป่ะ
ใช่
อ่า
คือ
มันมองได้สองมุมนะ
อ่ะ
มุมหนึ่งปั้นกองหน้าอีกมุมหนึ่งนึงคือเป็นเดอะแบกเป็นเดอะแบก
คนอื่นไม่คม
เป็นเดอะแบก
เออแล้วคนอื่นอาจจะแบบโอกาสทองก็มียิงป๊อกแป๊กใช่ไหม
แต่จะสังเกตว่าของเปเชเนี่ยเขา
อืม
คือยิงจำนวนประตูรวมกันทั้งทีมเนี่ย
แชร์นะแชร์กัน
เยอะมากเพราะว่าส่วนหนึ่งอ่ะ
เนย์มาร์กับเอ็มบัปเป้มันแบ่งกันยิง
แล้วก็เขาเตะเยอะกว่าลีกอื่นแล้วด้วย
อืม
นะสำหรับ
เปิดไว
ในลีกเอิงฝรั่งเศสเนี่ยตอนนี้ในลีกเอิงเนี่ยคือเขาแข่งไปแล้ว7นัดเนี่ย
ใช่
นะก็มากก
อืม
ว่าลีกอื่นแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่า
โอ้
ในฝั่งของเปแอสเชเนี่ยมาแรงมากจริงๆ
อืม เออแต่ดาวซัลโวลีกผมว่ามองยาก ผมว่าฮาแลนด์เป็นเต็งก็จริง แต่ว่าผมว่าซีซั่นมันยาวกว่าแชมเปี้ยนลีกนะมันต่อเนื่องมันสม่ำเสมอกว่าแชมเปี้ยนลีกถ้ามันมีตัวแปรเช่นใครบาดเจ็บหรือใคร <coughs> ฟอร์มตกไปช่วงไหน อาจจะมีการแซงพลิกแซงอีกทีหนึ่งก็ได้
อืมครับผม
นะฮะ
ครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งซีซั่นที่น่าสนใจกับเลวานดอฟสกี้ในวัย
อืม
34 ปี
อือฮึ
นะครับที่ย้ายมาเปิดประสบการณ์ใหม่นะบนเวทีลาลิก้าสเปนก็ต้องดูด้วยผมว่ามันจะสอดคล้องกันนะถ้าเกิดว่าผลงานของเลวานดีนั่นแปลว่าอะไรแปลว่าผลงานบาร์ซ่าก็ต้องดีด้วย
ถูกต้อง
อืม
นะครับทุกอย่างมันจะต้องผสานกันคือในความรู้สึกของแฟนๆบาร์ซ่าหลายคนเนี่ยก็บอกว่า ไม่อยากให้แบบพี่ใหญ่มาแล้วแบกยิงคนเดียวหรอกในความรู้สึกนะก็คืออยากจะให้เล่นกันเป็นทีมแต่มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ในเมื่อคุณมีศูนย์หน้า
ใช่
ระดับเลวานน่ะนะคุณก็ต้องปั้นเขาหน่อย
ครับ
อืม
คุณก็ต้องป้อนเขาหน่อย
ใช่แล้วเลวานเขาเป็นสายตัวจบนะมันไม่ใช่ว่า คือถ้าเลวานแกเป็นคนที่ทั้งจบแล้วก็เป็นเหมือน playmaker ขนาดนั้นด้วยแบบเป็นกึ่งๆอ่ะมันสามารถเล่นให้แบบว่าเลวานสามารถจ่ายคนอื่นได้แต่เลวานก็จ่ายได้แต่เขาไม่ได้เด่นด้านนั้นสุดไงก็ควรจะต้องปั้นเขาในทิศทางที่ดีที่สุดมากกว่า
อืม ครับ
ครับผม
อืม
โอเคก็เดี๋ยวติดตามกันนะก็
ครับ
ว่ากันไปยาวๆนะครับสำหรับเรื่องของดาวซันโวนะนี่คือทั้งหมดของเจาะประเด็นที่เอามาฝากกันในวันนี้นะครับก็ขอบคุณผู้สนับสนุนของเราอีกรอบหนึ่งครับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างครับคอบอลคอช้างคอเดียวกันครับ KBank จากธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจครับอย่าลืมโหลดแอป K Plus มาใช้งานกันด้วยนะครับ
ครับ
ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ครับให้กับ Siamsport เหมือนเดิมแล้วก็กลับมาพบกับเจาะประเด็นได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้เรา3คนแล้วก็ทีมงานขอตัวลาไปก่อนเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ